เมื่อส่วนผสมทุกอย่างรวมตัวกันแล้วส่วนผสมแต่ละตัวเทพๆทั้งนั้นค่ะ ความเป็นอมตะจะหนีจากเราไปไหนใช่ไหมคะ สวัสดีค่ะ สาวๆลืมแก่วันนี้ป้าแตนะคะ จะพามาปั่นสูตรที่ลืมแก่ลืมป่วยนะคะ สูตร Mixberry Immortal สวยเป็นอมตะค่ะ แน่นอนค่ะ ชื่อสูตรก็บอกอยู่แล้ว Mixberry ส่วนผสมหลักของเราคือเจ้า Mixberry นะคะ อันนี้ป้าซื้อแบบฟรีซแข็งมาเลย Antioxidant จะสูงกว่าแบบสดนะคะ ตัวต่อมาค่ะ สตรอเบอรี่ค่ะ ตัวต่อมาค่ะ แครอทค่ะ อันนี้แครอทต้มสุกทั้งเปลือกนะคะ ต่อมาค่ะ บีทรูทนะคะ เราใช้แบบสดนะคะ ตัวต่อมาค่ะ มะเขือเทศนะคะ ใครจะใช้แบบผ่านความร้อนก็ได้ หรือจะใช้แบบเป็นลูกๆแบบนี้ก็ได้ ซึ่งของป้าแตเอาน้องไปผ่านความร้อนมาเรียบร้อยแล้วค่ะ น้ำเดือดๆโยนน้องลงไปตุ้มแล้วหยิบขึ้นมาเลยค่ะ และก็นี้ค่ะ โยเกิร์ตนะคะ ป้าแตเลือกใช้เป็นโยเกิร์ตจากพืชนะคะ ซึ่งเป็นโยเกิร์ตมะพร้าว มาดูส่วนผสมที่เป็นของธัญพืชกันบ้างนะคะ วันนี้นี่เลยจ้ะ เกากี้ไม่ต้องทำอะไรนะ ซื้อน้องมาปุ๊บใช้ได้เลยค่ะ และงาก้องค่ะ ตัวนี้วิตามิน อี สูงมากนะคะ เสริมภูมิคุ้มกันค่ะ ตัวต่อมาค่ะ นี่เลยนะคะ flaxseed นะคะ มีโอเมก้าสามสูง เส้นใยไฟเบอร์สูงมากๆค่ะ ส่วนผสมที่สำคัญมากๆก็คือ superfood นะคะวันนี้ป้าแตก็ใช้เป็นนี่ค่ะ โปรตีนนะคะ จากพืช ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็วิตกับวิตามิน ยี่สิบ ชนิดค่ะ ต่อมาคือวิตามินต้านแก่นะคะ ชื่อเขาก็บอกอยู่แล้วเนาะ วิตามินต้านแก่ ใครไม่อยากแก่ก็ใส่นะจ๊ะ ตัวต่อมาค่ะ จุลินทรีย์นะคะ เพิ่มจุลินทรีย์ดีให้กับร่างกาย หนึ่งหมื่น ล้านตัวเลยจ้ะ วิตามินซีนะคะ ใครใครใส่ก็ใส่นะคะ ซึ่งป้าชอบมากวิตามินซีนะคะ เพราะวิตามินซีเจอกับโปรตีนแล้วก็ไปสร้างชั้นคอลลาเจนนะคะ โอเคค่ะ มาถึงขั้นตอนที่สำคัญแล้วคือการปรุงน้ำอมตะของเรานะคะ ซึ่งวันนี้นะคะป้าแตจะใช้เจ้าโถปั่นรุ่นคู่บุญป้าแตค่ะ ก็กะเอาเนาะ ป้าแตก็จะใส่ประมาณสักครึ่งหนึ่งนะคะ ไม่ใส่เต็มโถ โอเค น้อง Mixberry ตักน้องลงไปเลยค่ะ ใส่หมดเลยดีกว่า ไหนๆก็เอาออกมาแล้ว สตรอเบอรี่ แครอทนะคะ แล้วก็นี่เลย บีทรูทค่ะ ใส่ลงไป บีทรูทเนี่ยสีสวยมากเลยนะคะ แล้วก็ยังช่วยทำให้ฟอกเลือดด้วยค่ะโอเค มะเขือเทศค่ะ ป้าเลือกใช้เป็นสองสายพันธุ์เลย พวกนี้ผ่านความร้อนมาหมดแล้วนะคะ โอเค แล้วก็ใส่โปรตีนลงไป แล้วก็วิตามินต้านแก่ใส่ลงไป จุลินทรีย์ใส่ลงไปค่ะ หนึ่งหมื่นล้านตัวลงไปแล้วค่ะ วิตามินซีนิดนึงนะคะ ใส่หมดซองเลยก็ได้เนาะ โอเค ตามด้วยนี่เลย เกากี้ ใส่หมดเลยแหละ อืม งากล้องค่ะ flaxseed ค่ะ ใส่หมดเลย โยเกิร์ต ใส่ครึ่งเดียวก็พอ ไม่ต้องหมดโอเค เรียบร้อยแล้ว นี่ ใส่น้ำลงไปให้ท่วมเลยนะคะ นี่ แค่นี้พอแล้ว ปั่นเลย มาดูเรื่องเครื่องปั่นรุ่นคู่บุญป้าแตนะคะ โอเค เรียบร้อยแล้วค่ะ เราชิมก่อนชิมก่อนก่อนจะบีบมะนาวนะคะ อืม อร่อยอ่ะ เปรี้ยวแล้วบีบมะนาวอีกนิดหนึ่งโอเคเลยค่ะ ที่ป้าใส่มะนาวแยกแบบนี้เพราะว่ามันจะได้ความหอมค่ะ นี่ เทเลยนะ ทุกคนดู โอ้โห แค่เห็นก็รู้สึกเป็นอมตะแล้วอะ ทุกคนคงสงสัยใช่ไหมคะว่าสูตรนี้จะช่วยให้เราเป็นอมตะได้ยังไง เรามาดูส่วนผสมกันเลยค่ะว่าตัวไหนที่ออกฤทธิ์ในการเพิ่มความเป็นอมตะให้กับเรานะคะ Mixberry ค่ะ มี antioxidant ที่สูงมากๆนะคะ สตรอเบอรี่นะคะ ให้พลังงานแก่เซลล์นะคะ และแครอทนะคะ อุดมด้วยอินทรีย์สาร สี่ร้อยเก้าสิบ ชนิดนะคะ และเกิดการแพ้ได้น้อยมากๆเลยนะคะ ตัวต่อมาค่ะ มะเขือเทศค่ะ มีไลโคปีนสูงมากๆ ซึ่งไลโคปีนนี้เองนะคะ ออกฤทธิ์ในการเสริมเซลล์เม็ดเลือดขาวให้ทำงานอย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น และสูตรนี้ค่ะ ทุกคนเห็นไหมคะ ป้าใส่เกากี้แบบจัดเต็มนะคะ เกากี้นะคะ เพิ่มเซลล์แอนติบอดีหรือว่าเสริมภูมิคุ้มกันเนาะ สูตรนี้นอนหลับสบายนะคะ เพิ่มสารต้านอนุมูลอิสระ เจอกับ superfood ต่างๆ ยิ่งออกฤทธิ์ในการปรับสมดุลของร่างกาย นอนหลับพักผ่อนอย่างสบาย เมื่อเราหลับลึกนะคะ อนุมูลอิสระจะไม่เกิดขึ้นในเซลล์แน่นอนค่ะ เมื่อส่วนผสมทุกอย่างรวมตัวกัน แล้วส่วนผสมแต่ละตัวเทพๆทั้งนั้นค่ะ ความเป็นอมตะจะหนีจากเราไปไหนใช่ไหมคะ สาวๆคนไหนอยากสวยเป็นอมตะแบบป้าแตจัดสูตรนี้อาทิตย์หนึ่งอย่างน้อยสักสามวันนะคะ รับรองอมตะแน่นอนจ้า สำหรับคนที่อยากลืมแก่ไปกับป้าแตนะคะ แต่ว่าไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นยังไงนะคะ กดติดตามป้าแตไว้เลยค่ะ